สวัสดียามเช้าๆครับเฮ้ยอามาถ่ายรูปให้หน่อยดิ เห็นบอกมีน้องคนไหน มารอพี่ตั้งแต่ตีสี่ป่ะ อ่ามึงถ่ายดีๆ จับดีๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเยอะครับจอนนี่
สวัสดีครับ เห็นไหม เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปด้วยเลยนะครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ปั๊บ ไหนกล้อง มึงเห็นไหม มอนมอนมึงเห็นคนที่มาหาอยู่วะ
วันนี้เลี้ยง
อ๋อ
โอ้สวัสดีครับผมลูกพี่
เลี้ยงที่นี่แล้วครับ
ครับมามาถ่ายรูป
พี่จอนนี่วะครับนี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นตัวว่าที่ว่าว่าไง
เนี่ยครับผม
เออนั่งนั่งนั่งถ่ายมาครับ
ครับ
เอามาผมถ่ายแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
สนามเปิดวันไหนครับเนี่ย
เปิดวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าครับวันเออวันอาทิตย์ ครับขอบคุณนะครับ ไปใส่กล่อง
โอ้ยมาหาไอ้นี่นะมาเที่ยวหาที่ตามมาโดนแล้ว
มาเลยจังหวัดไหน
ผมมาแต่ลาวเลยครับ
ลาว
ครับผม
กล้องมาดูใกล้เลยครับ อยู่ฝั่งลุ่มบ่อยู่ลาวลาว
อยู่ แต่บ้านผมจริงๆนี่ผมอยู่เอ่อ แกงขมวนตอนนี้ผมมาอยู่เอ่อ จำปาสักแล้วครับ
จำปาสัก
ครับ
อ๋อ
เห็นไอ้ายอยู่
บ่
น้ำท่วมน้ำหยังกลับไปซอยเขาอยู่แม่นบ่
อ๋อติดตามไปแสดงว่าคน
โอ้ยโดนแล้ว
คนทางฝั่งลาวก็ติดตามมาอยู่ด้วย
โอ้ยหัวจักหลาย
บ่อ๋อ
เห็น ได้ลงคลิป หลายๆช่วยคนจังสิ
อ๋อ
ก็เลยตั้งใจมาหามีของมาฝากนะเนี่ยนี่
มีของมาฝากว่า
ครับ
มารถยังนี่ตัวมารถยัง
นั่งวินรถวินมอเตอร์ไซค์มาครับ
บ่
ครับ
นางวินมากินของมาแล้วบ่
กินมาแล้วครับ
กินมาแล้ว
ครับ เบิ่งของฝากเลยว่า
อ๋อ มึงได้ยังมาฝากอะไร
โอ้ยบ่กล้าเว้านะเบิ่งก่อนนะ
อ่า ไปเห็นงานกรุงเทพบ่หรือจังไหน
ครับผมเป็นงานกรุงเทพ
นี่ยังไง โอ้โห โอ้ พี่น้องครับสวัสดีครับ น้องไส้ เห็นว่ามีลูกน้องมาบอกว่ามีคนมาถามพ่อไอ้อยากเจอผมมากมากเลยท่าน
เอฟ ซีครับ
โอ้
เอฟ ซีครับ
แม่รถเต้ถ่ายดู รถทัวร์อีก โอ้ขอบคุณหลายน้องละ
ครับครับครับ
โอ้น้ำใจพี่น้องฟังลุมฟังเล่านะครับจากเล่าวะ
ครับ แม่นครับ
อ่าดวนน้องไอ้รับแขกมียังโอ้
ครับครับโอ้อันนี้น้ำไอ
มียังนี่
อันนี้กระเป๋าด้วยครับ
เอามาใกล้ๆดิ แม่
น้ำใจด้วยน้ำใจ
จวดมาได้ไกลเดี๋ยวดิ โอ้ซื้อหยัง
ชื่อทอนครับ
พร
ครับผม
เฮ็ดงานที่แถวไหนกรุงเทพ
งานอยู่แถวสนลุมพินีนะครับ
อ๋อแถวลุมพินีอ๋อ โอ้ กระเป๋า ให้จอนนี่ด้วยตัวนี้
ครับผม
โอ้น้ำใจ ไอ้ผมมีหยังตอบแทนเว้ย เอายังว่าไอ้คืนมา นั่งรถทั่วมาบ่
ครับ
โอ้ ติดตามมาอยู่แม่นบ่
ติดตามครับ
เอากล้องมาใกล้หน่อยไม่ได้ยิน
ติดตามหลาย
ฮะ
หลายปีแล้วพี่
ถ่ายเนาะฮะ
มาโดนนะติดตามมาโดนแล้วครับ
ติดตามมาโดนแล้ว
ครับ
อ๋อ อยู่ทางลุมคนทางลาวกับติดตามมาอยู่แม่นวะ
ครับ
อ๋อก็เห็นไอ้ลงไปซอยพี่น้องทางลาวอยู่แม่นวะ
เน้นครับเน้น
อ๋อขอบคุณหลายนะน้องเด้อ
ครับครับผม
น้ำใจที่น้องมีให้ครับนี่ละน้ำใจคนลาวคนไทยพี่น้องกันนะครับเนาะน้องไส้มาไอ้เดี๋ยวไอ้แตงเขาให้กินอืม อ่าแจ๋วเฮ้ยโอ้
แจ๋วพี่
โอ้ดูเลย มึง กลับมือไหน
ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนละเดี๋ยวผมเดินซุ่มแถวนี้กันละ
นอนนอนจะคืนบ่จวดทำไมวะ
เอา
นอนวะ
ที่ ได้ครับ
นอนเนาะ
ได้ได้ได้
จะคืนเนาะจังเดินทางกลับเนาะ
ครับผมครับครับ
เอาเอาเอาน้ำใจไอ้สันเดี๋ยวเอากระเป๋าไปไว้เอาไปไว้บนเตียงนี่ก็ได้เดี๋ยวอามึงพาเอากระเป๋าไปเก็บน้ำใจเว้ย พี่น้องชาวฝั่งลาวนะครับที่แรกก็นึกว่าสีพวกมาได้ใส่อีกมาสมัครงาน ก็คือมานี่คือมาเที่ยวหา เอาของมาฝากพี่แล้วก็ให้จะเดินทางกลับไปทำงานต่อ
ครับ
อ๋อเอานอนกับพี่สักคืนพรุ่งนี้ค่อยกลับ
ได้
โอ้น้ำใจเออ มา เดี๋ยวเอา โอ้รถทัวร์เขา อ่า
คิดว่าสิบพ่อไอ้ซ้ำมาวันนี้
ฮะ
คิดว่าสิบพ่อลูกพี่ซ้ำนี้นี่มาครับ
แม่นบ่ เอาไปเอาของไว้ก่อนก็ได้น้องลาไปเอาของว่างไว้เก้าอี้ไปไอ้ฝากไว้ไว้นะ ไป นะครับต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวสปปลาวนะครับตัวแทนนำใจจากพี่น้องลาวน้องเขาบอกว่าเขาติดตาม ติดตามใหม่มาเนาะ
ครับผม
อ่าก็เพิ่งคุยกันเลยนะครับก็ มาจากสปปลาวนะครับและมาเที่ยวหาเอาของมาฝาก โอ้เขาทาตัวละ คือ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  เดี๋ยวเออไปเอาไปไว้ก่อน มาทำเดินมาก่อน โอ้โห ทัวร์ลงครับตอนนี้ผมโดนทัวร์ลงนะฮะ ตอนนี้ผมโดนทัวร์ลงนะครับ เดี๋ยวเอากระเป๋าไปนะเฮ้ย เชิญครับเชิญครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ แลนด์มาร์คทางด้านนู้นนะครับ แลนด์มาร์คทางด้านนู้นนะฮะ ห้องน้ำถ้าถ้าไม่อยากรอคิวนานเดินเข้าไปในในสนามชนไก่ได้เลยนะครับ เดินตรงเข้าไปด้านนี้เลยนะครับห้องน้ำเดินเข้าเข้าประตูได้เลยนะครับ เชิญนะครับเชิญนะฮะ อ่ามึงจับช้าๆดิมึงอย่าประสาทอะไรอย่างนั้น แพนช้าๆแพนกล้อง ไม่ได้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด เชิญนะครับเชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนทางด้านขวามือเลยนะฮะ ไอ้เอ็มเอ็มมองดีๆนะแนะนำดีๆแนะนำไปดีๆ บอกเพื่อนน้ำอื่นอื่นบอกเพื่อนน้ำอื่นบอกเพื่อนน้ำ ไอ้บักไอ้นั่นไปไหนอะไอ้คนลาวอะ
นู่นไง
ไปแบงค์มานี่เร็วไปทางนั้นก่อนเร็ว เฮ้ย แก้วไปตรงโน้นก่อนเร็วเข้าตรงโน้นก่อน ไปเร็ว
ลูกพี่ตามหาเจ้าเลยพี่น้อง
ครับผม
ไอ้ไอ้ชื่ออะไรชื่ออะไรวะ
ชื่อพรครับ
ฮะ
พรครับ
พรนะ พ่อไปยืนบอกบอกบอก ยืนแน่พ่อเขาจะยืน เชิญนะครับกราบสักการะองค์ปู่ย่าดอกไม้ธูปเทียนด้านขวามือขององค์ปู่ย่าเลยนะฮะ ตามมานี่ดิ เชิญนะครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเข้าสู่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับโซนด้านนี้เดินกราบสักการะ อ่ากราบสักการะองค์ปู่นาคราชนะครับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะฮะ ดอกไม้ธูปเทียนทางด้านขวามือขององค์ปู่ย่าเลยนะครับ ส่วนแลนด์มาร์คนะครับสำหรับท่านใดจะเข้าห้องน้ำนะครับเดินเข้าสนามชนไก่ได้เลยนะฮะ ห้องน้ำเดินเข้าสนามชนไก่ได้เลยนะครับ ห้องน้ำเดินเข้าเข้าตรงสนามชนไก่ได้เลยนะฮะ ตัวพ่อไปบอกซอยกันนะพ่อ เอาห้องน้ำเดินเข้าตรงนี้นะฮะเนี่ยที่กำลังเดินไปนะฮะเอาห้องน้ำเดินเข้าตรงสนามชนไก่ได้เลยนะฮะ ยินดียินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศไทยนะครับ เข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมในนามตัวแทนชาวจังหวัดอุบลราชธานีต้องกล่าวขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานียังมีที่เที่ยวสวยงามอีกเยอะแยะมากมายนะครับห่างจากทุ่งนาของผมไปเพียงสามสิบกิโลเมตรคือแม่น้ำสองสีนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาเชิญนะครับอาเชิญครับอ่าอาไทยให้ปู่ย่าเลยฮะ
อ้าวปกติจ้าคลิปวันไหน
เชิญนะครับเชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนทางด้านขวามือขององค์ปู่ย่านาคราชเลยนะครับ
ปกติแล้วทำคลิปวันไหนทุกวัน ทุกวัน นี่ไปไหนอ่าสาธิตสาธิต
อยู่ด้านในครับ
ด้านในอ่ะ ทิศ ชื่ออะไรนะสายทิศสายต่ำเหรอใช่ ฉายานี้มาได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
แสดงว่าเล่นไฮโลเหรอ
ห้องน้ำเดินเข้าตรงสนามชนไก่ได้เลยนะฮะห้องน้ำนะฮะจะต้องไม่รออ่าไม่ไม่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยามห้องน้ำขันอะไรมีครบใช่ไหมไปดูดูตรวจแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ถ่ายบรรยากาศด้านนู้นเลย
จากเห็นซันนี่มันน่าจะเป็นไง ทำไมอยากจะถ่ายซันนี่เหรอ
ตอนมานี่ อ่าก็ต้อง ตั้งใจว่าจะถ่าย บรรยากาศนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปดู ห้องน้ำให้กับนักท่องเที่ยวก่อนนะครับส่วนไอ้น้องไอ้ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณ
ครับพี่
ทานคนลาว เดี๋ยวไปคุยกันไอเฮเบียก่อนเนาะ นั่งเล่นทางไอ้ก่อนนะครับมีโอกาสมาเที่ยวนะครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับบรรยากาศนะฮะวันนี้ขออนุญาต ต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวเดินเพิ่งเดินทางกันมาแต่เช้าเลยนะครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูความเรียบร้อยของการทำงานใน ในส่วนต่างๆก่อนนะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอทุกท่านคนไทยรักกัน ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ